สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Call of Duty Mobile เหมือนเดิมเป็นประจำนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเข้าโหมดจัดอันดับกัน แต่ผมจะเล่นในส่วนของ Multiplayer นะ ขอระบายสักหน่อย ไม่รู้จะระบายเขาหรือเขาจะระบายใส่เรานะ ยังคงเหมือนเดิมครับ เซตปืนคู่ใจ นะฮะ สังเกตง่ายๆครับ ปืนคู่ใจผมมีกระโปรงคู่
Enemy contact.
เฮ้ย ทำไมผมดีดวะ ดีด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  เดี๋ยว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 
Contact with enemy. Enemy in sight.
โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวา ตายแล้วจะมาระบายเขาหรือเขามาระบายใส่เราวะเนี่ย
Target in sight.
เอ้ย โอ้โห อ๋อ sniper เห็นอยู่แมปๆแท้ๆ
Enemy contact.
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มาเขา ซุ่ม ซุ่มไว้ก่อน ซุ่มไว้ก่อน
Predator
สามสิบตัวนะฮะ ชนะเปลี่ยนฝั่งนะ เหมือนไม่ได้เปลี่ยนฝั่งเลยนะเนี่ย นี่ผมเล่นซุ่มอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน
Contact with enemy. Enemy contact.
โอ้โห
Enemy in sight. Changing mag.
เขาเขาไปอยู่ในกันบ้านกันในบ้านไปแล้ว
Enemy in sight. Enemy down. Target in sight. Enemy in sight.
กันกันให้หน่อยกันให้หน่อย
Contact with enemy. Enemy contact.
มุมเดียวเลยครับมุมเดียว
Contact with enemy. Almost complete. Keep it up. Target in sight.
เฮ้ย
Tango down. Friendly nuke ready.
อือหือ
Contact with enemy.
สูตรนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
Enemy contact.
<laughs> บางคนหัวเราะบอกไปซุ่มยิงเขาไม่น่าจะเรียกสูตรเนาะน่าจะเรียกว่าโกงมากกว่า <laughs> เพื่อความอยู่รอดของทีมครับเราก็ต้องทำสบายใจละได้ระบายหน่อยละใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะฮะคลิปนี้ผมสบายใจละบ๊ายบาย